ตอนที่ 39 หรือนี่จะเป็นอาวุธเทพในตำนาน ฐานไถชิงเสวียรู้สึกราวกับฝันไปทันทีที่ได้เห็นเย่ฉางชิงดูราชาปีศาจตนนั้น อีกทั้งคนตรงหน้ายังเป็นเพียงชายหนุ่มผู้หนึ่งเท่านั้น แต่ไหนแต่ไรมาเผ่าปีศาจเคารพผู้ที่แข็งแกร่งเหล่าราชาปีศาจต่างก็มีนิสัยมุทะลุและสังหารคนได้อย่างโหดเหี้ยม แต่ราชาปีศาจตนนี้กลับถูกชายหนุ่มผู้หนึ่งดุทั้งยังเชื่อฟังโดยมิตอบโต้แม้แต่น้อยเพียงเท่านี้ก็น่าแปลกใจมากแล้ว บวกกับตำแหน่งที่เสียงพิณดังออกมาก่อนหน้านี้รวมทั้งปราณที่ลอยออกมาจากภายในร้านขายของชำแห่งนี้ด้วยแล้ว จากสัญญาณหลายๆอย่างที่ปรากฏชายหนุ่มที่ดูสุภาพเรียบร้อยตรงหน้าจะต้องเป็นปรมาจารย์ท่านนั้นอย่างแน่นอน ใช่แล้ว ต้องเป็นเช่นนี้แน่ คิดถึงตรงนี้ภายในใจของฐานไถชิงเสวียก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นดีใจ แต่นางกลับมิกล้าแสดงสีหน้าออกมามากนัก ต่อหน้ายอดคนเช่นนี้ผู้บำเพ็ญเพียรขั้นจินตานตัวเล็กๆอย่างนางจะกล้าเสียมารยาทได้เยี่ยงไร หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งฐานไถชิงเสวียจึงกลืนน้ำลายอึกใหญ่มือทั้งสองข้างกำแน่นพลางเอ่ยขึ้นอย่างระมัดระวังว่ามิทราบว่าเสียงพิณเมื่อครู่ท่านเป็นผู้ดีดใช่หรือไม่เจ้าคะ เสียงพิณหรือ เย่ฉางชิงหัวเราะก่อนจะพยักหน้ารับเมื่อครู่ข้าเป็นคนดีดพิณที่ลานด้านหลังเองขอรับ ฐานไถชิงเสวียตะลึงงันก่อนจะพยักหน้ารับเบาๆท่าทางมิสู้ดีเท่าใดนัก เย่ฉางชิงมองฐานไถชิงเสวียอย่างสำรวจเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยถามว่าแม่นางต้องการจะซื้อพิณหรือขอรับ เย่ฉางชิงถามออกมาอย่างตื่น ฮ่าฮ่า ถึงแม้ร้านขายของชำของเขาจะมีสิ่งของมากมายหลายอย่างแต่ก็มิได้มีพิณขาย แน่นอนว่ามิใช่เพราะเย่ฉางชิงทำพิณมิเป็นแต่เป็นเพราะขั้นตอนในการทำพิณนั้นค่อนข้างยุ่งยาก และที่สำคัญที่สุดคือต่อให้ขั้นตอนในการทำพิณจะยุ่งยากและลำบากเพียงใดแต่กลับมิมีผู้ใดต้องการซื้อและย่อมขายมิได้ราคาด้วยเช่นกัน ฐานไถชิงเสวียพยักหน้ารับและจู่ๆก็ส่ายหน้าไปมา นางเป็นคนฉลาดทั้งยังเข้าใจเหตุผลที่ว่ามนุษย์มิมีทางได้ในทุกๆสิ่งที่ตนต้องการ หากนางได้อาวุธวิญญาณจากปรมาจารย์ท่านนี้แล้วเช่นนั้นก็หมายความว่านางจะมิสามารถขอคำชี้แนะเรื่องดนตรีได้อีกแล้ว มิเช่นนั้นปรมาจารย์ท่านนี้จะต้องคิดว่านางเป็นคนโลภมาก และอาจมิพอใจก็เป็นได้ เช่นนั้นนางจึงต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น อีกทั้งพิณหงเหินที่อยู่บนบ่าของนางตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอาวุธวิญญาณชั้นยอดชิ้นหนึ่งแล้วเช่นนั้นนางจึงมิขอรับอาวุธวิญญาณอื่นใดในตอนนี้ หลังจากใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่งฐานไถชิงเสวียจึงรวบรวมความกล้าแล้วมองไปยังเย่ฉางชิงพลันเอ่ยด้วยเสียงอ่อนโยนว่าผู้อาวุโสมิทราบว่าข้าจะขอรบกวนให้ท่านช่วยชี้แนะปัญหาด้านดนตรีให้หน่อยจะได้หรือไม่เจ้าคะ ชี้แนะปัญหาด้านดนตรีเยี่ยงนั้นหรือ ที่แท้ก็มิได้จะมาซื้อพิณ เย่ฉางชิงได้ยินเช่นนั้นก็ลอบถอนหายใจออกมา เมื่อครู่เพิ่งจะบอกไปว่าร้านนี้มีทุกอย่างหากแม่นางผู้นี้ยืนยันที่จะซื้อพิณขึ้นมาข้าก็คงต้องเสียหน้าเป็นแน่ อีกอย่างหากต้องมาเสียหน้าต่อหน้าสาวงามเช่นนี้ก็ยิ่งน่าขายหน้าเข้าไปใหญ่ แต่หากต้องการมาขอคำชี้แนะเช่นนี้ก็เข้าทางพอดี เย่ฉางชิงรู้ว่าแม้ตัวเขาจะมิใช่ผู้บำเพ็ญตนแต่เรื่องความแตกฉานในด้านอักษรพู่กันภาพวาดพิณและหมากล้อมของเขานั้นเรียกว่าเป็นระดับปรมาจารย์เลยก็ว่าได้ หากแม่นางต้องการให้ข้าชี้แนะเช่นนั้นก็ย่อมได้ขอรับ เย่ฉางชิงยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยนก่อนจะพยักหน้าเบาๆให้แก่ถานไถชิงเสวีย เมื่อครู่ผู้อาวุโสท่านนี้ต้องการที่จะทดสอบข้าจริงๆด้วย ถานไถชิงเสวียยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยนทันทีที่เห็นเย่ฉางชิงตอบตกลงภายในใจอดรู้สึกยินดีมิได้ แม่นางเชิญตามข้ามาขอรับ เย่ฉางชิงหมุนตัวกลับไปยังลานด้านหลัง โดยมีถานไถชิงเสวียเดินตามไปอย่างระมัดระวัง ถานไถชิงเสวียค่อยๆก้าวตามเย่ฉางชิงเข้าไปในร้านแต่ขณะที่นางบังเอิญเหลือบไปเห็นอักษรพู่กันและภาพวาดทิวทัศน์ในร้านเข้าสีหน้าก็เปลี่ยนเป็นตื่นตระหนกทันที นี่ใช่ร้านขายของชำธรรมดาที่ไหนกัน ร้านขายของชำแห่งนี้จะเรียกว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์เลยก็ว่าได้ บนภาพอักษรพู่กันแฝงไว้ด้วยเจตจำนงที่แท้จริงของกระบี่เอาไว้มากมายบนภาพวาดทิวทัศน์แฝงไว้ด้วยเจตจำนงที่แท้จริงแห่งเต๋านับอนันต์การที่ได้มาอยู่ในร้านแห่งนี้ราวกับเดินอยู่ในวิถีแห่งเต๋าก็มีปาน หากนางสามารถอาศัยอยู่ที่นี่สักช่วงเวลาหนึ่งได้อาจจะก้าวหน้ากว่าการฝึกบำเพ็ญเพียรที่อื่นเป็น10หรือเป็นร้อยปีเสียด้วยซ้ำ น่าเหลือเชื่อ ช่างน่าเหลือเชื่อยิ่งนัก ปรมาจารย์ท่านนี้เป็นคนเช่นไรกันแน่นะ ถานไถชิงเสวียรู้สึกว่าการเดินตามหลังเย่ฉางชิงนั้นเต็มไปด้วยความกดดันจนถึงกับลืมหายใจโดยมิรู้ตัว แต่มินานเย่ฉางชิงก็พาถานไถชิงเสวียมาถึงลานด้านหลัง แม้ระยะทางจะสั้นแต่สำหรับถานไถชิงเสวียแล้วช่วงเวลานี้ช่างยาวนานราวกับผ่านไปปีแล้วปีเล่า แม้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความกดดันแต่นางก็ได้ประโยชน์กลับมามิน้อย แต่เมื่อเดินมาถึงลานด้านหลังแล้วก็สัมผัสได้ถึงแก่นแท้งเต่าที่แผ่กระจายอยู่ทั่วลานแห่งนั้นจนทำให้นางต้องตกตะลึงอีกครั้ง โดยเฉพาะยามที่นางเห็นตุ๊กตาชงชาที่มีลักษณะเหมือนไข่ไก่ที่วางส่งๆอยู่บนกระดานหมากล้อมทว่าปราณที่แผ่ออกมาทำให้ดวงตาคู่งามต้องเบิกกว้างและตัวแข็งค้างราวกับท่อนไม้ เพราะตุ๊กตาชงชาที่ดูเหมือนไข่ไก่ชิ้นนี้แท้จริงแล้วเป็นหินหุ่นหยวนที่ผู้บำเพ็ญเพียรมากมายต่างก็ปรารถนาที่จะได้มาครอบครอง ที่สำคัญมันยังมีขนาดใหญ่เท่าไข่ไก่อีกด้วย หากเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรมาเห็นว่านำหินหุ่นหยวนมาทำเป็นตุ๊กตาชงชาเยี่ยงนี้คาดว่าคงมีบางคนจะต้องโกรธถึงขั้นกระอักเลือดก็เป็นได้ ช่างเสียของอย่างแท้จริง หลังจากได้สติฐานไถชิงเสวียก็ปล่อยวางเรื่องนี้ลงอย่างรวดเร็ว ราชาปีศาจยังถูกลดตัวมาเป็นสุนัขเฝ้าประตูภาพอักษรพู่กันที่เหล่าผู้บำเพ็ญวิถีแห่งกระบี่แสวงหากลับเป็นเพียงของซื้อขายภาพทิวทัศน์ที่แฝงไว้ด้วยเจตจำนงที่แท้จริงแห่งเต่านับอนันต์ยังกลายเป็นของตกแต่งได้แค่หินหุนหยวนจะน่าตกใจอะไรอีก คิดถึงตรงนี้แม้ภายในใจของฐานไถชิงสวียอดที่จะเกิดความรู้สึกสับสนขึ้นมามิได้แต่นางก็ยังคงดีใจและมีความหวัง ปรมาจารย์ท่านนี้น่ากลัวเพียงนี้แต่กลับยอมชี้แนะดนตรีให้นางสำหรับนางแล้วนี่นับเป็นโอกาสยิ่งใหญ่ในชีวิตเลยก็ว่าได้ เช่นนั้นนางควรที่จะพึงพอใจแล้ว เวลานี้ เย่ฉางชิงบังเอิญเหลือบไปเห็นสตรีที่งามไร้ที่เปรียบผู้นี้กำลังหลงไหลหินเก่าๆที่เหอฉางเสวียนมอบให้เขาใบหน้าพลันบังเกิดรอยยิ้มแห้งออกมา ก็แค่หินที่เวลาเทน้ำชาลงไปแล้วจะมีไอน้ำลอยขึ้นมาก้อนหนึ่งเท่านั้นหรือว่ามันจะเป็นสมบัติล้ำค่าเยี่ยงนั้นหรือ คิดถึงตรงนี้เย่ฉางชิงก็เอ่ยคำพูดที่ทำเอาฐานไถชิงเสวียต้องตื่นตระหนกขึ้นแม่นางหากเจ้าชอบข้าจะมอบหินตุ๊กตาชงชานี้ให้เจ้าก็แล้วกัน เย่ฉางชิงเปลี่ยนชื่อเรียกจากก้อนหินเป็นตุ๊กตาชงชาแทน หากบอกว่าเป็นก้อนหินก็ดูจะไร้ค่าไปหน่อยแต่หากบอกว่าเป็นตุ๊กตาชงชาจะดูเรียบหรูขึ้นมาทันใด ฮะ เขายังเอ่ยมิทันจบฐานไถชิงเสวียก็มีสีหน้าตื่นตระหนกขึ้นมาทันที มอบหินหุนหยวนก้อนใหญ่ขนาดนี้ให้คนอื่นได้ง่ายๆเยี่ยงนี้เกรงว่าคงมีเพียงยอดคนท่านนี้ผู้เดียวกระมังที่กล้าทำเช่นนี้ได้ อีกทั้งพวกเขาทั้งสองคนยังเป็นเพียงคนแปลกหน้าที่เพิ่งจะพบกันแท้ ฮ่าฮ่า ขอบคุณผู้อาวุโสเจ้ากะแต่ชิงเสวียมิอาจรับไว้ได้เจ้ากะ แม้ฐานไถชิงเสวียจะอยากได้มากเพียงใดแต่น่าเสียดายที่ของขวัญเช่นนี้มีค่าเกินไปทำให้นางมิอาจหาของขวัญที่ทัดเทียมมาตอบแทนได้เช่นนั้นจึงทำได้เพียงเอ่ยปฏิเสธออกไป เย่ฉางชิงพยักหน้ารับด้วยรอยยิ้มพลางเอ่ยเยาะเย้ยตัวเองในใจว่าหากมีคนรู้ว่าข้ามอบหินก้อนหนึ่งให้คนอื่นล่ะก็คงถูกคนเอาไปประณามลับหลังเป็นแน่ ขณะเดียวกันฐานไถชิงเสวียได้เดินมาถึงโต๊ะที่มีพิณตัวหนึ่งวางอยู่ทันทีที่เห็นอักษรโบราณสองคำที่สลักว่ากลเทพที่มีปราณแก่นแท้แห่งเตาแผ่กระจายออกมา นางก็อดที่จะตกตะลึงอีกครั้งมิได้ หรือนี่จะเป็นอาวุธเทพในตำนาน